สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผม นายธนากร ศรีประมาณ มีความยินดีนำเสนอผลงานในรูปแบบพอร์ตโฟลิโอ การนำเสนอครั้งนี้จะช่วยให้ท่านเห็นภาพรวมของผลงาน ขอบคุณที่ให้ความสนใจและติดตามรับชมครับ ขอแนะนำข้อมูลส่วนตัวของผม รหัสนักศึกษา 68322110011ถึง3ชื่อ นายธนากร ศรีประมาณ หรือชื่อเล่น โบ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 1 สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ที่อยู่บ้านเลขที่ 14 หมู่ 2 ตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์โทรศัพท์ 0648722391 และอีเมล thanakansrrmutcth ครับ ประวัติการศึกษาของผมเริ่มต้นที่โรงเรียนท่าเพลิงเหมือนแอท่าใหม่หนองมักเรือวิทัศยา ซึ่งได้ศึกษาในระดับอนุบาล 1-2 และระดับประถมศึกษาตอนต้นจนถึงตอนปลาย รวมถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากนั้นได้ศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการพัฒนาความรู้และทักษะของผมจนถึงปัจจุบันครับ ในสไลด์นี้จะแสดงถึงการเข้าร่วมอบรมหลักสูตรออนไลน์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี AI ซึ่งประกอบด้วยใบเกียรติบัตรจากการอบรม Generative AI และชักที่ช่วยให้เข้าใจการทำงานของ AI อย่างลึกซึ้ง รวมถึงหลักสูตรเสริมพลังครูในการสร้างนวัตกรรมสื่อการสอนด้วย AI เพื่อยกระดับการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล และการเก็บใบเกียรติบัตรจากการอบรม AI Presentation ที่ช่วยพัฒนาทักษะการนำเสนอด้วย AI อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงการพัฒนาศักยภาพผ่านการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและทันสมัยในยุคปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและร่วมรับฟัง หากมีคำถามหรือข้อเสนอแนะ